อ๋อ วันนี้นะจ๊ะปภ. คือตอนนี้คือความที่มาเป็นรัฐบาล4 เดือนอะ เราพูดตรงๆนะอย่าว่าเราอายุมากแล้วอะเนาะไม่พูดอะไรอ้อมค้อมข้าราชการเกียร์ว่างจ้ะ
ใช่เมื่อเช้าเราก็พูดกันแล้ว
เกียร์ว่างจ้ะคือวันนี้ปภ.เนี่ยนะคะปภ.คุณปภ.นะคะ
อืม
คุณปภ.คุณรู้ไหมคะว่าคุณเนี่ยอยู่ในกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทยคือเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่มีสิทธิ์เกียร์ว่างเลยนะคะและยิ่งเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ด้วยคุณไม่มีสิทธิ์ที่แม้แต่จะคิดเลยกระทรวงศึกษาก็เช่นกัน วันนี้ปภ.เนี่ยนะคะเขาก็ออกแนวทางให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนเขาใช้คำนี้นะคำภาษาราชการอะนะ
อืม
แบบเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาท เป็นการจ่ายกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 4 รูปแบบนะคะซึ่งหน่วยงานแต่ละจังหวัดก็กำหนดวันเวลาสถานที่ให้ประชาชนนำเอกสารมาแสดงตนเพื่อยื่นคำร้อง นะยื่นคำร้องโดยในส่วนของเทศบาลนครสงขลาเปิดรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวันที่
อืม
1 2 และ 3 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่ากันนะ สถานที่รับลงทะเบียนนะก็วัดตีนเมนวัดหัวป้อมน้อยอาคารอเนกประสงค์เทศบาล1สถานีขนส่งผู้โดยสารสงขลานะคะ แล้วก็มีผู้ลงทะเบียนออนไลน์ก็มายื่นเอกสารได้ตามเขตลงทะเบียนออนไลน์แล้วนะคะยังต้องยื่นเอกสารได้ตามเขตที่ตนเองตามแนวทางด้วยเทศบาลนครหาดใหญ่ได้แจ้งผ่าน Facebook ว่าเปิดรับลงทะเบียนและยื่นเอกสารลงทะเบียนแล้วนะคะต้องไปยื่นเอกสารด้วยนะคะบัดนี้ถึงวันที่
อ่า
5 ที่เต็นท์ด้านข้างอาคารสำนักงานเทศบาล คนก็เข้าไปในเพจเขาเยอะมาก นะคะคนเข้าไปในเพจเยอะมากคือมันมีความวุ่นวายมากในการลงทะเบียนน้ำท่วมคือลงทะเบียนออนไลน์แล้วยังไม่พอยังจะต้องไปยื่นเอกสารอีกแล้วเราจะหาร้านถ่ายเอกสารที่ไหนคะ ร้านจมน้ำค่ะเอกสารเราเอาที่ไหนคะ
ลอยน้ำไปหมดแล้ว
ลอยน้ำค่ะและบางคนอยู่แบบออกไปต่างจังหวัดหนีไปต่างจังหวัดต้องวิ่งกลับมายื่นเอกสารอีกคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคะจะพูดอันนี้ไม่ต้องดราม่าไอ้กันนะอันนี้พี่ปองเองหนึ่งเราจะมีออนไลน์ไว้ทำเชี่ยอะไรวะ
อืม เออ
เข้าใจไหม
ไม่แล้วข้าราชการไม่รู้เหรอว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอกสารเนี่ย
เขาจมน้ำหมดแล้วค่ะ
มันไปหมดแล้วมันไม่มีสมองคิดวิธีที่ให้ชาวบ้านสะดวกเหรอ
ข้าราชการเทศบาลน่ะน้ำบ้านไม่ท่วมไง
เออ
คือทำไมอ่ะทำไมแล้วไม่ออนไลน์เดี๋ยวไฟมาเน็ตมา ทุกคนก็มีออนไลน์แล้วไงก็ลงทะเบียนออนไลน์ไปสิ
อืม
ตามที่ของเขามีเขาจะมี อะไรนะบัตรประชาชนน่ะ คือ
คือฐานข้อมูลมันก็อยู่
มันอยู่ใน
ในทะเบียนอยู่แล้ว
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กรมปภ ทำไมไม่ประสานกับสำนักทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองอยู่กระทรวงเดียวกันน่ะ
ใช่ใช่ คือฉันไม่เข้าใจวิธีคิดของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเลย คือเราต้องใช้ออนไลน์ได้แล้วคุณจะเอาให้เขาไปยื่นเอกสารทำไมแล้วต้องไปถ่ายเอกสารเทศบาลมีเครื่องถ่ายเอกสารเปล่ามีกี่เครื่องกัน สำนักงานที่ดินจังหวัดมีเครื่องถ่ายเอกสารไหมมีกี่เครื่องกัน ที่หมายถึงจะดึงออกมาช่วยกันอะนะ
เออ
เอกชนอะเครื่องถ่ายเอกสารมีเปล่าจมน้ำหมดแล้วพี่ จะเอาเอกสารทำอะไร คือพี่น้องประชาชนเขาทุกข์ยากอยู่แล้วอย่าให้เขามาทุกข์ด้วยข้าราชการโง่ๆอีกเลย
อืม คือการอำนวยความสะดวกนี่คือการช่วยเหลือประชาชนอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าจะต้องไปดำน้ำช่วยเขาอย่างเดียวนะ
ฉั นแบบ
เออ
ฉันคือไม่ พอแล้ว ถ้าเราอยู่ในห่วงเวลาที่เราทุกข์เนี่ยเราทุกข์ด้วยกันเนี่ยเราต้องช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงพี่ไม่ตำหนิใครแต่พี่กำลังจะติ
อืม
เลยว่าเอกสารออนไลน์คือทำออนไลน์สิ ฉันยังไม่พูดเรื่อง 9,000 นะฉันยังไม่พูดเรื่อง 9,000 อย่าบอกว่ามากน้อยก็แบ่งปันกันไปฉันยังไม่พูดเรื่อง 9,000 นะแต่กำลังพูดเรื่องประชากรที่ไม่ใช่ประชากรแฝงอะ
อืม
ประชากร ในเทศบาลหาดใหญ่อะ ออนไลน์ถ้าไม่รู้จักออนไลน์ก็ไปตายซะ เป็นถึงข้าราชการอะอย่าทำให้เรารู้สึกว่าเราพึ่งพาใครไม่ได้เลยนอกจากพึ่งพาตัวเอง แต่ฉันจะไม่พูดแบบไอ้คนพันนั้นนะว่าถ้าเราพึ่งพาตัวเองจะมีรัฐทำไมเราต้องมีรัฐไงแต่เราต้องมีรัฐที่ดีและฉลาด ถ้าเรามีรัฐที่โง่เราก็เปลี่ยนใหม่ด้วยตัวเราเองเราจะมาพึ่งพาตัวเราเองทุกเรื่องได้ไงเราไม่ต้องทำมาค้าขายเรื่องไงไอ้โง่
อืม
ถูกไหมจ๊ะ แค่นี้เองฉันจะพอพูดเธอไปจัดการเอาเองแล้วกันนะเทศบาลหาดใหญ่ฉันจะด่าทุกวันเลยจนกว่าพี่น้องประชาชนจะได้ 9,000 แบบที่ไม่ต้องไปยื่นเอกสารซ้ำซากออนไลน์ต้องไปยื่นเอกสารพ่อมึงนะ
แล้วจะออนไลน์ไปทำไมอะเออ
แล้วมึงจะออนไลน์ไปทำไม
ก็ไปยื่นเอกสารทีเดียว
มึงบ้าเปล่า
นะ คือมันต้องเอา ทำลายข้อจำกัดอะทำลายข้อจำกัดไม่ใช่สร้างข้อจำกัด
ไดโนเสาร์ชิบหายฉันก็แบบว่าน้ำท่วมมันไม่น้ำท่วมก็เจ็บปวดจะแย่อยู่แล้วนะ แล้วรัฐมนตรีมหาดไทยที่เป็นนายกรัฐมนตรีลงไปด้วยทำไมไม่ติงเขา คุณอนุทินต้องติงเขาแอปรัฐก็มี หรือไม่ก็หยอดเงินใส่ไปในนี้เลยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอ่ยอะไรเอ่ยคนละครึ่งเอ่ยอะไรเอ่ยเป๋าตังก็มี
อืม เป๋าตังก็มีอะไรก็มีโอนไปเลยพิสูจน์ตัวตนกันทางไอ้มือถือ
ทำไมจะต้องแบบ คุณก็มีทะเบียนราษฎร์อยู่ในมือคุณอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะทำไมคุณแบบนี้กันล่ะ
เออ
ทำไมคุณทำอย่างนี้กันล่ะไปที่นายกรัฐมนตรีอัดสอนนะคะวันนี้นายกอยู่อิมแพคเมืองทองธานีค่ะนายกพูดถึงขั้นตอนการเยียวยาประชาชนจากอุทกภัยในพื้นที่หาดใหญ่นะคะภาคใต้และหลายจังหวัดภาคใต้ด้วย เอกสารนี่ไงคนเขาถามว่าเอกสารสำคัญเนี่ยมันอาจสูญหาย ให้ผู้ว่าดำเนินการแล้วไม่ช้าแน่นอนอันนี้ยังก็ต้องเอกสารอีกนะ ส่วนในพื้นที่ที่ไม่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยการให้ความช่วยเหลือเยียวยาจะเหมือนกันไหมไปฟังนายกอนุทินค่ะ
มันมีหลักของ กรมป้องกันภัยอยู่ ในพื้นที่ที่ไม่ได้ประกาศนะครับ
แล้วตอนนี้ค่ะสตูลนะคะจะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติไหมคะ
อย่างสตูลเองจะขยายไหมคะท่านคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเขาจะ ดูที่สถานการณ์แล้วก็ จะ พิจารณานะครับอยู่ในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่แล้ว
พี่รู้แล้วพี่ก้องพี่เนี่ยต้องลงหาดใหญ่สักประมาณเดือนหนึ่งพี่จะผอม2 อาทิตย์ก็ได้พี่ผอมนี่นายกนี่ผอมตอบเลยนะเนี่ยอย่างน้อยๆ5 กิโลเนี่ยผอมเนี่ยนะคะ